สวัสดีค่ะนะคะ เปิดไลฟ์นะคะพี่น้องนะคะ ครูบาอาจารย์นะคะสอนนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ เพจของครูนะชื่อว่าครูนิดสอนความรักนะคะสวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะ ใครที่แบบอยากจะมาเป็นลูกศิษย์ของครูนิดสอนความรักนะคะ ก็มาติดตามได้นะคะนะคะก่อนที่เราอยากจะให้ใครรักเรามากนะคะ ลูกนะคะ เราต้อง กลับมารักตัวเองค่ะนะคะ จะลองสอนกฎแรงดูดเกี่ยวกับความรักดูค่ะนะคะก็เหมือนกันนี่แหละค่ะกับกฎแรงดูดกฏจักรวาลอันเดียวกัน แต่เราจะพูดเน้นในเรื่องของความรักเท่านั้นเองค่ะนะ จะลองดูนะคะว่านะคะจะแบ่งปันไปรอดหรือเปล่าเกี่ยวกับความรักนะคะนะคะ วันนี้นะคะ เราอยากให้ใครรักเราใช่ไหมลูกนะคะ ต้องกลับมารักตัวเองก่อนนะคะ ดูแลตัวเองให้ได้ก่อน ตื่นเช้ามานะคะ ก่อนที่เราจะจับโทรศัพท์ใช่ไหมนะทำสิ่งนี้เคล็ดลับนี้กับตัวเองนะคะ ให้3ความลับนี้ค่ะนะคะ3เคล็ดลับนี้ค่ะนะ ในการใช้กฎแรงดูดนะคะ เอาไปใช้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ก็จะมีแต่คนที่รักเราที่เราเป็นเราแบบนี้แหละนะ ตื่นเช้าก่อนที่เราจะจับโทรศัพท์นะคะ ก่อนที่เราจะไปอาบน้ำนะคะ ให้เราค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำงาน นั่งสมาธินะคะ สักนิดหนึ่งก่อนค่ะ นั่งสมาธิเสร็จนะคะ ก็ขอบคุณบอกรักตัวเองค่ะ แล้วก็กอดตัวเองนะคะ แล้วก็โปรแกรมจิตตัวเองค่ะนะว่าขอบคุณสมองเพชรนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณเส้นผมของฉันนะ ที่ทำให้ฉันมีผมสวยๆนะ หรือขอบคุณคิ้ว ขอบคุณตาที่ช่วยฉันมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ตั้งแต่เด็กยันโตนะ ขอบคุณจมูกที่สูดเอาแต่โลกออกซิเจนดีๆมาเลี้ยงร่างกายของฉัน คือการที่เราสั่งให้ตัวเองนั่งสมาธิทุกวันนั่นเองค่ะเราจะมาบอกว่านั่งสมาธิดียังไงนะคะ แล้วก็นะคะ ขอบคุณหัวใจนะที่ยังเต้นตุบๆอยู่ ขอบคุณมือ ขอบคุณมือทั้งสองข้าง ที่ช่วยฉันทำงาน ที่ช่วยพาฉันไปเรียนหนังสือ หยิบจับสิ่งของ ทำมาค้าขาย แล้วทำให้ฉันเนี่ยมีเงินมีรายได้เลี้ยงตัวฉันเองจนถึงทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณขานะ ที่นำพาฉันเดินไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายนะ เราอาจจะมีสัจจะวาจากับเองว่าเราจะดื่มนม เราจะกินอาหารที่มีประโยชน์ให้กับกระดูกของเรานะ เพื่อกระดูกของเราจะได้แข็งแรงนั่นเองค่ะนะคะ ขอบคุณ ระบบในร่างกายของฉันนะที่สมบูรณ์แบบนะ การนั่งสมาธิก็เป็นการแบ่งบุญให้กับร่างกายของเราทุกส่วนเลยค่ะ ที่เหลือถ้าเราจะดูแลเพิ่มเติมก็คือเราก็ต้องไปหาตัวช่วยนะ จะได้สุขภาพดีค่ะ